สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปน วันนี้นะคะเบนกับเดวิดก็พาทุกคนลงมาที่ใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเอ่อมีเสื้อผ้าตากอยู่ข้างหลัง <laughs> ถ้าทุกคนได้ดูคลิปของรอบที่แล้วเนาะที่เบนพาลงใต้ค่ะ นี่เลยวิวหน้าบ้านของเรานะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะทุกคน รอบนี้เรามีแขกพิเศษด้วย เพราะว่าเรามีพ่อกับแม่อยู่ด้วยนะคะ ปู่กับย่าเบนเองค่ะ ก็คือหมายถึงว่าพ่อปู่แม่ย่าของเบนอะเนาะ ก็มาที่นี่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเราก็ตามลงมานะคะ นี่แล้ววันนี้เราจะทานข้าวกันข้างนอกหน้าระเบียงกันนะคะ ทุกคน แม่เตรียมโต๊ะอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วันนี้เราจะกินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยอะมันเป็น chuletitas de cordero มันเหมือนกับว่าคล้ายๆ pork chop แต่ว่ามันไม่ใช่ pork chop นะคะ เป็นเป็นส่วนของซี่โครงอ๋อโอเคเบนรู้ละ เป็นส่วนของซี่โครงแกะนะคะทุกคน เดี๋ยวเบนพาเข้าไปดูในครัวกันนะคะ
Solo echarle cebolla y pimienta me gustan las dos.
Vale, cebolla no tengo.
Me los han dado, me los han dado.
Pero aquí va el micrófono incorporado.
Hola chicos.
Hola.
Hola. Aquí papá, ¿lo ves?
<laughs>
Ah, ¿qué es este que tengo?
นี่แม่กำลังเตรียมสลัดกันอยู่นะคะ
Como los cascos.
แล้วก็นี่เลยทุกคนที่เป็นพูดถึง
Tienes el teléfono.
Chuletillas de cordero
Este, seis cero seis
นี่ค่ะ มันเป็นส่วนของซี่โครงนะคะ
seis dos.
Mamá esta costilla o no? Es de parte de costilla no?
Sí, sí.
เป็นส่วนของซี่โครงนะคะเนี่ย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกินกันที่หน้าระเบียงนะคะ
Ese es mi teléfono fijo.
nueve uno dos sesenta ochenta cero ocho.
ส่วนสลัด นะคะทุกคนสลัดเป็นเมนู
Eres tú
Es mi teléfono fijo en Eurovisión.
เมนู เรียกน้ำย่อยนะคะ เป็นเมนูจานแรกนี่แม่กำลัง
Puedes guardármelo y me puedes llamar y cuando esté delante del P C con los cascos puestos me suena aquí.
ทำ แล้วก็ เดวิดขอเป็น กัสปาโชแม่ก็เลย กำลัง
Es para teléfono.
Pero para una emergencia, David.
เตรียม พ ริกหยวกไว้ใส่ข้างบนกัสปาโชนะคะ
Sí, que sí, que sí. Ah, y mi teléfono del trabajo va a ser mi línea, ¿vale?
ส่วน ของเบนก็คือนี่เลย
Se la va a cortar.
Imagínate que estás en la
เบนทำขนมจีนน้ำยาป่า
Tenemos las seis.
ใส่ตีนไก่นะคะ
Cuando quieras.
นี่ของเบนคนเดียวเพราะว่าไม่มีใครกินตีนไก่นะที่นี่ นี่
Ese que tienes
จริงจัง มาก ไหม
Recuerda que voy a hacer, ahora voy a hacer un copy paste
ต้มมาจากมาดริดนะคะ แล้วก็ห่อมานี่ด้วย เอามาอุ่นตรงนี้
Voy a cogerme, si lo voy a hacer.
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
Voy a
วิวข้างนอกกันเลยนะคะ
Se me va a olvidar.
ห้องครัวน้อยๆของเรา
Tenemos mañana cena en el Trocadero, David. Con vistas al mar.
นี่
Contactos. A ver qué hago.
มา มาดูวิวกันค่ะทุกคน วิวข้างนอกดีมากๆเลย วันนี้อากาศดีมาก มีลมเบาๆ มีแสงแดดคือดีดี ตอนที่เป็นมาจากมาดริดนะ มาดริดประมาณ สามสิบ กว่าองศาแล้วแบบร้อนมาก แต่อยู่นี่คือแบบแดดแรงๆแบบนี้แต่อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอเตรียมอาหารเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราทุกคนพร้อมทานกันแล้วนะคะ เรากำลัง
Y me han visto a mí cogiendo la ensalada con la mano.
เริ่มต้นที่เมนูเรียกน้ำย่อยกันอยู่นะคะ
Qué vergüenza.
¿Qué dices?
Oye, bórralo, borra eso.
<laughs>
Que normalmente no se hace con la mano. Ya salí yo por ahí, con lo guapo que me he puesto. Mira qué camiseta más bonita. Mira.
No seas, no seas attention.
Como machote.
Oh, machote.
<laughs>
Mm.
Bueno.
¿Y dónde están las patatas?
¿Qué patatas?
แม่แม่กินกัสปาโชเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เลย
Hostia.
Patatas fritas.
Mm.
Ah, sí, en la cocina.
นี่ที่ขาดไม่ได้jamón
Espera. Espera, que voy a por ellas.
¿Y mi cerveza?
Mm.
Boquerones
Tan heavy metal, ¿eh?
เนี่ย แล้วก็ของเบน
Oye, hay solo una cerveza de,
<laughs> ขนมจีน น้ำยาตีนไก่ มา ค่ะทุกคนมาทานข้าว
de esta de la gallega.
กันอุ้ย
¿La
Hay que
เบลอ
quieres tú?
terminarse las cervezas y ya luego compramos nuevas.
นี่คือปกติของครอบครัว
¿Eh?
สเปนกันนะคะ
No, pero tengo el cinco estrellas aquí en Euskadi y solo una de la gallega.
เราก็จะ กินข้าวพร้อมกัน แล้วก็ มีเมนู เรียกน้ำย่อย
¿La quieres para
มีเมนู
Tener una
ti?
จานแรกแล้วก็
gallega, sí.
ต่อไปจะเป็น
¿La quieres la Estrella Galicia?
จานหลักนะคะก็คือเอ่อซี่โครง
Echa para allá.
แกะทอดกันนะคะ
Que tengo ahí entonces para la ensalada.
ทุกคนมาค่ะ
Y traeré una de las cuatro estrellas.
No, you you don't like it. <laughs>
Voy para allá.
ตอนนี้เมนูหลักพร้อมแล้วนะคะทุกคน นี่ลักษณะที่หลังจากทอดแล้วนะคะ วิธีการกินก็แล้วแต่จะกินเลยเพราะเรากินที่บ้านเราเนาะใช้มือหยิบกินเลยค่ะ ถ้ากินที่ร้านอาหารก็ซอเอ่อมีดกับส้อม หน่อยนะ <laughs> อ่าค่ะ
¿Habéis visto mi magnífica sombrilla
อันนี้ก็โรยโรยเกลือนิดนึง แล้วก็กินได้เลยนะ
que se abre y tenemos ahí un ch...
คะ
No te quejes demasiado, no pongas todo negativo.
¿Negativo el qué? ¿Qué quieres que
มาถึง เมนู
Coño, de que
ponga negativo?
ของหวานแล้วนะคะทุกคน
diga, no tengo exceso, todavía no tengo por el
Pues no, señor, lo que
เป็น
medio.
diré es, ya he solucionado esto, ya he solucionado esto otro.
กินเป็น ซันเดีย แตงโมค่ะ
Eso, todo positivo. Y luego al final le dices, bueno,
แตงโมกับ หน้าร้อนเนาะเป็นอะไรที่เข้ากันที่สุดแล้ว
si te parece bien.
มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะ นี่กินพร้อมวิวนี้เลย
Me parece bien, ahora ya terminamos por hoy y me voy a la piscina.
ฮิฮิ
<laughs>
No sé qué tal estará el agua, no, ni me he acercado. Miento, ayer esta nevera, como enfría menos que la de Madrid, está mejor el helado, mejor conservado.
<laughs> No importa.
¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado?
Que se sale.
Ay.
Oye, muy bien, toma otro.
Yo quiero otro igual, ¿eh?
Voy, voy a ver si lo consigo.
En, en mi plato.
Ven, ¿ya quieres? <laughs>
Ah, no, no, pues era bella.
No, que no quiere. Mira, el que quería era Blue.
Ah, ya está, hombre, uy, lo que ha costado sacar esto.
Está muy rico este de Mercadona, ¿eh?
Estos italianos, cuidado que hacen las cosas bonitas
Qué cosa más bonita.
de diseño, ¿eh?
Por Dios, mira qué bonito el tapón.
Fíjate el corcho este que debe ser de plástico.
Qué corcho más bonito, por Dios.
Es plástico, plástico, es plástico.
Pero no me digas que no es bonito.
No, es una monada.
Uy, qué dulce está este helado.
Pues vas a ver el, el limón un poco
Uy, pues está bueno este limón.
agrio. Y también se está.
Este está muy rico.
Mira que a mí no me gusta la fruta escarchada, pero me acabo de comer un trozo y estaba súper bueno. <laughs>
Este de Mercadona, que yo
Fíjate, corcho.
Está muy bueno, ¿eh?
ya no lo encuentro. El tutti frutti no lo hay casi. Por nosotras.
Italian typical
Hay que tomarlo
licor.
súper, súper helado.
Uy. ¿Qué tal la experiencia, amor?
El limón.
Ñum, ñum, ñum.
<laughs>
<laughs>
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปตอนที่เรากินข้าวกันนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่เบนเพิ่งลงมาใต้นะคะ ที่จริงอ่ะเบนมาถึงเมื่อคืนนี้ เราขับรถกันมาจากมาดริดนะคะ หลังหลังจากเดวิดเลิกงานแล้วเราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็มาถึงประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มเนาะ <laughs> ก็เลยไม่มีอัปเดตอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนาะประมาณสองสัปดาห์หรือว่าไม่รู้ก็คิดคิดก่อนว่าจะกลับก่อนหรือยังไงนะคะ ก็เบนจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ กับจากทางใต้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนไปกินอะไรไปทำอะไร เดี๋ยวเบนจะ พยายามอัพลงเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูคลิปอื่นๆของเบนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย